ลูกเกิดในครอบครัวที่ยากจน แต่แม่ของลูกก็ไม่ยอมให้ความจนเป็นอุปสรรค แม่จะพาลูกๆไปวัด ทำบุญรักษาศีลฟังธรรมเสมอๆส่วนพ่อนะคบแต่เพื่อนขี้เมา พากันตั้งวงดื่มเหล้า หลังเลิกงานทุกวัน ยกเว้นแต่ในช่วงเข้าพรรษา พ่อจะรักษาศีลพ่อจะรักษาศีลไม่ดื่มสุรา แต่พอออกพรรษาปุ๊บพ่อก็ล้างแค้นเลย กลับมาดื่มอีก ดื่มล้างแค้นอย่างนี้เรื่อยมา จนตัวลูกอายุได้ยี่สิบปี แม่จึงตัดสินใจบอกพ่อว่า ตอนเข้าพรรษาสามเดือนพ่อยังหยุดดื่มได้ ไม่ดื่มก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย แล้วทำไมไม่เลิกดื่มไปให้มันทั้งปีเลยล่ะ พ่อฟังก็เพิ่งได้คิดว่าเออจริง จึงหักดิบเลิกเหล้าตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเออ ปกติพ่อจะเป็นคนตระหนี่ไม่เคยทำบุญตั้งแต่สมัยหนุ่มๆตั้งแต่สมัยหนุ่มๆพ่อจะฆ่าสัตว์มาทำอาหารตั้งแต่หนูนาเต่า แล้วพ่อก็หันมายึดอาชีพประมงเรียกว่า ทำกินทุกอย่างตั้งแต่ สัตว์บก สัตว์น้ำสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำแม้กระทั่งสัตว์ที่บินได้ในอากาศ ซึ่งพอตัวลูกย้ายมาสร้างครอบครัวที่เยอรมัน พ่อก็เปลี่ยนมาทำสวนจนเมื่อสองปีที่แล้ว พออายุเจ็ดสิบสองปี อยู่ๆท่านก็เริ่มปวดสะโพก แล้วก็เดินหกล้มในสวนบ่อยๆ แล้วขาพ่อก็เริ่มไม่มีแรง เดินได้สองสามก้าวก็ล้ม หรือเพียงแค่จะลุกขึ้นยืนก็ล้มแล้ว ลูกๆก็พาพ่อไปหาหมอมาแล้วทุกประเภท ทั้งหมอแผนอดีต หมอแผนปัจจุบัน หมอแผนอนาคต แล้วก็หมอนวดเส้นแต่อาการก็ยังไม่ดีขึ้นเลย จนต้องซื้อ ไอ้ที่ค้ำสี่ขาไว้ให้พ่อใช้ ใช้พยุงตัว เวลาเดินในบ้าน แล้วก็ขึงเชือกไว้ให้พ่อเกาะ สภาพพ่อวัยเจ็ดสิบกว่า กลับไปเป็นเหมือนเด็กที่กำลังหัดเดินใหม่ๆแล้วก็ไม่สามารถออกไปข้างนอกบ้านได้อีกเลย ลูกเป็นห่วงพ่อมากเพราะอยู่ไกลกันคนละทวีป ก็ไม่รู้จะทำอย่างไร ที่จะช่วยท่านได้ โชคดีที่ได้ลูกได้มารู้จักกับหมู่คณะ ลูกก็พยายามไหว้พระนั่งสมาธิและก็นึกถึงพ่อ เมื่อลูกได้ทราบข่าวการสร้างพระธรรมกายประจำตัว ลูกจึงรีบตัดสินใจสร้างองค์พระให้พ่อทันที
สา
เมื่อทำบุญเสร็จลูกก็รีบโทรกลับเมืองไทยเพื่อบอกให้พ่ออนุโมทนา แล้วก็ส่งรูปองค์พระไปให้พ่อให้ท่านรู้ว่าท่านได้สร้างพระแบบนี้ แล้วก็ให้ท่านนึกถึงบุญสร้างพระทุกๆวัน โอ้ อัศจรรย์ หลังจากนั้นพ่อก็มีอาการดีขึ้นทันที ขาเริ่มมีแรง จากที่แต่ก่อนแค่ยืนก็ล้มแล้วล้มอีก ก็กลับมายืนได้อย่างมั่นคง จนสามารถค่อยๆเดินได้ทีละก้าว เวลาผ่านไปหนึ่งเดือน หลังจากสร้างองค์พระ พ่อก็สามารถเดินในบ้านได้โดยไม่ต้องใช้ที่ค้ำสี่ขาอีกเลย และสามารถออกไปไหนมาไหนนอกบ้านได้ด้วย เห็นไหมจ๊ะ สิบปีที่แล้วสามีชาวเยอรมันลูก ลูกที่จะแต่งงานกับลูก แต่สามีเราเป็นคนดื่มเบียร์ไวน์หนักมาก ยิ่งพอถึงวันหยุดเสาร์อาทิตย์แล้วก็ จะเริ่มดื่มกันตั้งแต่บ่ายโมง พอเมาก็หลับไปถึงหกโมงเย็น ตื่นมาดื่มต่อถึงเที่ยงคืน เวลาเข้าห้องน้ำก็จะทำเลอะเทอะมากทั้งอุจจาระและปัสสาวะ หรือไม่ก็อาเจียนออกมาด้วย ลูกต้องคอยตามล้างตามเช็ดตลอดเวลา ร้ายกว่านั้นแม้สามีลูก จะอายุสี่สิบแล้วก็ยังปัสสาวะรดที่นอนเกือบทุกคืน แล้วก็จะมารบกวนและขัดขวางเวลาลูกสวดมนต์นั่งสมาธิตลอดเวลา เรามีลูกชายด้วยกันหนึ่งคน อายุแปดขวบ เขาทรมานตัวลูกตั้งแต่เขาอยู่ในท้อง เพราะทำท่าจะคลอด ก่อนกำหนด หมอจึงให้กินยาเลี้ยงให้อยู่จนครบเก้าเดือน พอเกิดมาลูกชายจึงมีโรคติดตัวมาด้วยคือ โรคเม็ดเลือดขาวกินเม็ดเลือดแดง เม็ดเลือดขาวกินเม็ดเลือดแดง บางวันอยู่ดีๆก็ตัวร้อนขึ้นมาเฉยๆแต่ลูกชายก็ไม่ยอมหาหมอไม่ยอมกินยา ลูกก็ต้องอดหลับอดนอนดูแลเขาตลอดเวลา คุณย่าของเด็กจะมาพาไปเลี้ยง แล้วก็อบรมให้เป็นแบบวัฒนธรรมฝรั่ง ไม่ต้องไหว้ใครให้เอาแต่ใจตัวเอง ลูกจะทุกข์ใจมากเพราะลูกตัวเองแท้ๆแต่ไม่สามารถสั่งสอนเขาได้ จนกระทั่งมี DMC ลูกจึงสอนเขาด้วยเรื่องนรกสวรรค์ คนที่แวดล้อมลูกมีแต่คนคอยขัดขวางไม่ให้ลูกทำความดี ตั้งแต่สามีหรือกระทั่งน้องชายแท้ๆของลูกที่ตามมาอยู่ที่เยอรมันด้วย น้องชายนะเคยบวชตอนอายุยี่สิบสามปีนะเป็นการบวชแก้บน แก้บนได้ถึงสี่พรรษา ก็มีแต่บวชไปนิพพานในบวชแก้บน เพราะปีนั้นน้องได้รับบาดเจ็บตอนกำลังออกเรือไปหาปลา แต่คนขับใส่เกียร์ผิด เรือหันทิศพุ่งหาฝั่ง ไปชนลูกกรงบ้านคนอื่น น้องชายจึงวิ่งไปบริเวณหัวเรือเอามือยันลูกกรงไว้ไม่ให้เรือไปชน แต่ไม่สามารถห้ามได้ เรือพุ่งชนลูกกรง แรงกระแทกทำให้สร้อยที่น้องชายใส่อยู่ฝังลงไปในเนื้อ ต้องเย็บยี่สิบเข็ม ระหว่างรักษาตัว น้องจึงบนว่าขอให้หายป่วยแล้วจะบวชแก้บน ช่วงที่บวชน้องไม่มีโอกาสได้ศึกษาธรรมะและปฏิบัติธรรมก็บวชแก้บน ต่อมาจึงลาสิกขา แล้วก็ตามลูกมาต่างประเทศนี่แหละมาอยู่ที่นี่น้องกลับกลายเป็นคนชอบพูดขัดเวลาลูกจะทำบุญ น้องเคยฟังฝันในฝันแต่เขาก็ไม่ค่อยจะเข้าใจ จนวันหนึ่งเขาก็ฝันว่าคุณครูไม่ใหญ่ พาเขาไปดูสถานที่แห่งหนึ่งนี่อ่านตามเขาว่านะ ฟังไหมล่ะ
ฟังครับ
เขาเห็นคนที่ตายไปแล้ว ได้รับความทุกข์ทรมานตะเกียกตะกายมาหาร้องขอความช่วยเหลือ ในฝันครูไม่ใหญ่บอกให้เขาดูเอาไว้ว่าใครที่ทำบาปกรรมก็จะตกนรก พอตื่นขึ้นมา น้องชายก็ <laughs> เปลี่ยนไป เกิดอาการอยาก <laughs> นั่งสมาธิทันที <laughs> พยางน้องชายคนนี้เป็นคนไทยมาอยู่ที่ต่างประเทศนานแล้ว เธอไม่เคยศึกษาธรรมะไม่เคยนั่งสมาธิพอมาอยู่ที่เยอรมันจึงไปนับถือต่างศาสนา เธอเคยแต่งงานมาก่อนแล้วและถูกสามีคนก่อนซ้อมจนประสาทฟั่นเฟือน <laughs> ตั้งนอนโรงพยาบาลประสาท เออ ส่วนตัวลูกนั้นมักจะเจ็บป่วยมาตั้งแต่เด็กลูกชอบทำบุญรักษาศีลสวดมนต์ไหว้พระ ทำสมาธิเป็นประจำ เมื่อมาสร้างบารมีกับหมู่คณะ ลูกจะภาวนาสัมมาอรหังไปเรื่อยๆจนกระทั่งหลับ เมื่อปลายปีสี่หก ลูกทำสมาธิไปจนหลับฝันไปว่า มีผู้ชายมาพาลูกไป แล้วก็ถามลูกว่า อยากรู้ไหม ว่าตัวลูกจะมีอายุ <laughs> แค่ไหน อายุถึงแค่ไหน ลูกตอบว่า อยากรู้เขาจึงพาไปดูแผ่นตารางชีวิตของมนุษย์ ยาวสุดลูกตา ลูกเห็นว่าของลูก <laughs> อายุแค่สี่สิบห้าปี ตอนนี้อายุสี่สิบสามปีแล้ว <laughs> ลูกเห็นก็เลยรู้สึกตกใจกลัว หลังจากนั้นเขาก็พาลูกไปที่ป่าทึบมืด ได้ยินเสียงคนร้องอย่างเจ็บปวดและทุกข์ทรมาน เห็นผู้หญิงโดนตีด้วยแส้จนสลบแล้วก็ฟื้นขึ้นมาเขาตีอีก แล้วผู้ชายคนนั้นก็บอกกับลูกว่า ถ้าเจ้าอยากอายุยืนให้รีบทำบุญแข่งกับตารางชีวิตที่ได้เห็น แล้วลูกก็ตกใจตื่น คำถามบุพกรรมใดพ่อจึงป่วยด้วยโรคขาไม่มีแรง จะแก้ไขวิบากกรรมในอนาคตได้อย่างไรและทำไมอาการของพ่อจึงดีขึ้นอย่างรวดเร็วหลังจากที่ลูกสร้างองค์พระให้ ทำไมลูกต้องเกิดมาแวดล้อมด้วยบุคคลที่คอยขัดขวางการทำความดีทั้งคำพูดและการกระทำทั้งสามีและน้องชาย ทำไมลูกต้องเจอสามีที่เราต้องมาดูแลเหมือนเราเป็นทาสรับใช้ ถ้าลูกอดทนอยู่กับสามีต่อไปเพื่อใช้กรรมจะสามารถหมดในชาตินี้หรือไม่ ลูกชาย มีกรรมอะไรถึงป่วยเป็นโรคเม็ดเลือดขาวกินเม็ดเลือดแดงอาสันนิษฐานไปสิจ๊ะ ว่าเป็นเพราะอะไร ลูกและลูกชายเคยสัมพันธ์กันมาอย่างไรทำไมเขาจึงทรมานลูกตั้งแต่อยู่ในท้อง อยากจะคลอดก่อนกำหนดอยู่ตลอดเวลานะ แต่ลูกก็ต้องทรมานแบกท้องไว้จนคลอด บุพกรรมใดทำให้น้องชายลูกบาดเจ็บหนักจากเรือกระแทก สิ่งที่น้องชายฝันว่าคุณครูไม่ใหญ่พาไปดูสถานที่เหมือนนรกนั้นเป็นจริงหรือไม่ แต่ทำไมน้องชายถึงฝันอย่างนั้น ทำไมภรรยาของน้องชายจึงถูกสามีคนก่อนซ้อม <laughs> จนตัวเองมีอาการทางประสาท แล้วทำไมเธอจึงไม่นับถือความเชื่ออื่น ทำไมตัวลูกจึงขี้โรคมาตั้งแต่เด็กแถมหลับยากตื่นง่ายขี้หลงขี้ลืมปวดหัวเป็นประจำช่วยกันจำนะช่วยกันตั้งคำถาม ขี้โรคหลับยากตื่นง่ายขี้หลงขี้ลืมปวดหัวเป็นประจำจำได้ไหมจ๊ะ ที่ลูกฝันว่ามีคนพาไปดูสถานที่ที่มีคนลงทัณฑ์นั้นจริงหรือไม่ เพราะอะไรลูกจึงฝันเช่นนั้นและลูกจะมีอายุแค่สี่สิบห้าปีตามตารางที่ฝันหรือเปล่าคะ และจะแก้ไขอย่างไร ปกติคนเราต้องเจอแต่เรื่องเลวร้ายในชีวิตก็มักเป็นความกดดันเอามาฝันร้ายด้วย แต่ทำไมในชีวิตจริงลูกเจอแต่เรื่องทุกข์ใจแต่เมื่อได้นั่งสมาธิก่อนนอนทำให้ฝัน <laughs> แตกต่างโดยสิ้นเชิง ชีวิตประจำวันเนี่ยทุกข์ใจ แต่นอนหลับฝันเห็นพระพุทธเจ้า
โอ้ ดี
เพราะก่อนนอน นั่งสมาธิ ลูกและน้องชายเคยสร้างบารมีกับหลวงพ่อมาอย่างไรคะ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
ขาวหนึ่งท
แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรัมปราจา
ี
พ่อป่วยด้วยโรคขาไม่มีแรง เพราะกรรมฆ่าสัตว์ทำอาหารทั้งอดีตและปัจจุบัน หลังจากลูกสร้างองค์พระธรรมกายประจำตัวให้อาการพ่อก็ดีขึ้น บุญสร้างองค์พระไปตัดรอนวิบากกรรมให้เบาบางจากถือ นี่แค่สร้างองค์เดียวนะ ถ้าสร้างหลายองค์วิ่งได้เลยนี่ ลูกเกิดในสิ่งแวดล้อมที่ขัดขวางต่อการทำความดีตรงนี้ต้องศึกษาไว้เพราะลูกขาดบุญในอดีตที่สนับสนุนคนทำความดี และไม่อนุโมทนาบุญกับคนที่ทำความดีนี่ ลูกก็ต้องมาดูแลสามีประดุจทาสรับใช้เพราะกรรมในอดีตลูกก็เคยทำอย่างนี้มาในสมัยที่ลูกเป็นผู้ชาย เป็นภาพในอดีตของลูกลูกก็ต้องอดทนนะลูกนะแล้วก็หมั่นสั่งสมบุญทุกบุญแล้วก็อธิษฐานจิตที่หลุดพ้นจากภาวะนี้จ้า ลูกชายป่วยเป็นโรคเม็ดเลือดขาวกินเม็ดเลือดแดงเพราะกรรมในอดีตเคยเป็นพ่อค้า มักจะเปรียบลูกค้าด้วยการเอาของไม่ดียัดไส้ให้ลูกค้าพ่อค้าหน้าเลือดเนี่ย เพราะนั้นก็จะเป็นโรคเลือด เมื่อลูกชายอยู่ในท้องลูกตัวลูกก็รู้สึกทรมาน เพราะกรรมในอดีตเป็นแม่ลูกกันได้ทำการค้าเนี่ยชาตินี้ละ เวลาขายของให้มักจะให้ลูกค้าขายของให้ลูกค้ามักจะถ่วงตาชั่งให้หนัก เช่นสินค้าเบาก็แต่สินค้ามันเบาเช่นของที่ขายหนักจริงแปดกิโลแต่ถ่วงให้เกินเป็นสิบกิโลเป็นต้นโดยช่วยกันทั้งแม่ทั้งลูกเลย เลยไปช่วยกันถ่วงกันอย่างนี้ จึงทำให้อยากคลอดก่อนกำหนดแต่ตัวลูกเองก็พยายามประคับประคองท้องที่หนักนั้นจนครบกำหนด ซึ่งทำให้ทรมานมาก น้องชายบาดเจ็บด้วยเรือกระแทก และกรรมที่ทำปาณาติบาตในปัจจุบันได้ส่งผลในปัจจุบันในกรรมปัจจุบันส่งผลปัจจุบัน สิ่งที่น้องชายฝันว่าครูไม่ใหญ่พาไปดูสถานที่เหมือนนรกนั้นเป็นเพราะ บุญเก่าที่น้องชายเคยทำกับครูไม่ใหญ่ได้เริ่มเตือนจึงทำให้มีหิริโอตตัปปะขึ้นมาในใจ ทำให้ละอายต่อการทำบาปและเกรงกลัวต่อบาปนี่เตือนกันไปก่อน ถ้าเตือนกันไม่เชื่อก็ นั่นแหละ ก็ต้องไปอยู่ตรงนั้นแหละ ภรรยาน้องชายที่ถูกอดีตสามีซ้อมจะมีอาการทางประสาท เพราะเศษกรรมในอดีตสมัยที่เกิดเป็นผู้ชายเวลาดื่มเหล้าเมาแล้วมักจะชอบอาละวาดชุกตีชกตี ทุบต่อยสมาชิกทุกคนในครอบครัวตามมาส่งผลจ้า เหตุที่เธอหันไปนับถือความเชื่ออื่นเพราะเธอไม่ได้ศึกษาพระพุทธศาสนาอย่างจริงจัง จึงทำให้ไม่มีความรู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตจึงง่ายต่อการชักชวน และก็คล้อยตามง่ายจ้า ลูกขี้โรคตั้งแต่เด็กหลับยากตื่นง่ายขี้หลงลืมปวดหัวเป็นประจำเพราะกำเนิดอดีต ชอบฆ่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยเช่นบี้มดตบยุงอะไรอย่างเนี้ยกระทั่งสัตว์ใหญ่ก็มี ทำมาเป็นอาหารอีกทั้งมีกรรมที่เป็นแม่ค้าเวลาค้าขายชอบโกหก จึงทำให้ขี้หลงขี้ลืม ที่ลูกฝันว่ามีคนพาไปดูสถานที่ลงทัณฑ์นั้น เป็นเพราะกรรมบันดาลหรือว่ากรรมนิมิตแต่ก็แก้ไขด้วยการสร้างบุญอย่างที่ลูกกำลังทำอยู่คือ ทำทานรักษาศีลและเจริญภาวนาจ้า แล้วก็อธิษฐานจิตที่มีชีวิตยืนยาวนานเพื่อสร้างบารมี แล้วก็อย่าท้อถอยในชีวิตจนคิดอยากจะตายก่อนเวลาควรให้อดทนสู้ทำความดีให้เต็มที่นะลูกนะ ชีวิตจริงลูกเจอเรื่องทุกข์ใจแต่ก่อนนอนสวดมนต์นั่งสมาธิทำให้ฝันเห็นพระ เพราะใจลูกผูกพันกับพระรัตนตรัยมาตั้งแต่เด็ก กับบุญที่ทำกับหมู่คณะจึงทำให้ฝันดีซึ่งจะทำให้มีกำลังใจสู้ชีวิตต่อจ้า ลูกและน้องชายเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาแบบกองเสบียง โดยบางชาติก็เจอกันบางชาติก็ไม่เจอกันและที่ไม่เจอกันก็หลายพุทธันดรแล้ว แต่บุญเก่าที่เคยทำด้วยกันจึงทำให้มาเจอหมู่คณะกันแล้วก็ร่วมสร้างบุญร่วมกันอีกจ้า ระหว่างที่ไม่เจอหมู่คณะก็ลำบากมากลำบากกว่าชาตินี้มากหลายเท่า ชาตินี้ก็ถือว่ากรรมเบาบางแล้วนะลูกนะจึงได้กลับมาเจอหมู่คณะถือว่าเป็นบุญญาลาภแล้ว ดังนั้นอย่าได้น้อยใจให้อดทนสร้างบารมีเต็มที่จนกว่าชีวิตจะหาไม่ จะได้กลับไปดุสิตบุรีวงบุญวิเศษเขตบรมโพธิสัตว์และภพชาติต่อไปก็จะได้ไม่มีชีวิตที่ทุกข์ทรมานต่ออีกแล้วจ้า
สาธุ